Intro.
ภูมิหลังของประเด็นที่ศึกษา เชื้อไวรัสก่อโรคโคโรนามีชื่อทางการว่า เชื้อก่อโรคไวรัสโคโรนา มีชื่อชั่วคราวว่า 2019 โควิด ซึ่งทางการในปัจจุบันคือ ซาร์โควิด-2 ส่วนชื่อของโรคติดเชื้อชนิดนี้เรียกว่าโควิด-19 การศึกษารหัสพันธุกรรมและการเรียงลำดับของรหัสแต่ละตัวจะบอกถึงต้นตอของเชื้อได้ ซึ่งการศึกษาพบว่าเชื้อไวรัสซาร์โควิด-2 มีจำนวนทั้งหมด 29,903 นิวคลีโอไทด์ ซึ่งจะพบในค้างคาวในประเทศจีน ซึ่งเขาจะจัดให้เชื้ออยู่ในจีนัสบีตาโคโรนาไวรัส ซึ่งทราบว่าต้นตอเนี่ยมาจากเชื้อไวรัสโคโรนาในค้างคาวนั่นเองค่ะ เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์อื่นเนี่ยมีสัตว์อื่นที่เป็นตัวแพร่เชื้อ วิธีป้องกันโควิด-19 เบื้องต้นเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยตัวเองและคนรอบข้างให้ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ 1. เลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอจาม น้ำมูกไหลเหนื่อยหอบเจ็บคอ 2. เลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะเมืองอู่ฮั่นที่เป็น รังโรค 3. ระวังการสัมผัสพื้นผิวที่ไม่สะอาด 4. ควรล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่ 5. งดจับตาจมูกปากขณะที่ไม่ได้ล้างมือ 6. เลี่ยงการใกล้ชิดสัมผัสสัตว์ต่างๆ โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน 7. ทานอาหารให้สุกสะอาดใช้ช้อนกลาง 8. ควรดูแลสุขภาพออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ 9. หลังจากกลับต่างประเทศภายใน 14 วัน หากมีอาการควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วน 10. สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ หรือผู้ที่ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาควรใส่หน้ากากอนามัย หรือใส่แว่นตานิรภัย เพื่อป้องกันฝุ่นละออง เสมหะ หรือสารคัดหลั่งเข้าตาค่ะ การบรรเทาผลกระทบโควิด-19 นะคะ 1. กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นโรคติดต่ออันดับลำดับที่ 14 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2563 หากพบผู้ป่วยและสงสัยว่าติดเชื้อโคโรนา 2019 ควรแจ้งต่อเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุม โดยติดต่อภายใน 3 ชั่วโมง หากฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 20,000 บาท ต่อไปนะคะ รัฐบาลได้มีมาตรการให้กลุ่มแรงงานไทยที่กลับจากประเทศเกาหลี ได้รับการคัดกรองแล้วให้เข้าสู่กระบวนการคัดแยก เมื่อเข้าสู่ประเทศไทยแล้วจะต้องถูกควบคุมเป็นเวลาทั้งหมด 14 วัน โดยจะมีพื้นที่สำหรับควบคุมไว้ ซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือ หรือกองทัพต่างๆ โรงพยาบาลตามภูมิลำเนา ทั้งนี้จะมีแพทย์เข้าไปดูแลช่วยควบคุมค่ะ ต่อไปสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ประกาศเลื่อนการจัดสอบภาคกพิเศษ ประจำปี 2563 จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านพ้นไป โดยจะกำหนดวันสอบใหม่ภายหลังค่ะ การพัฒนาตัวยาในการรักษาโควิด-19 องค์การเภสัชกรรม เผยได้นำเข้ายาฟาวิพิราเวียไว้แล้ว 40,000 เม็ด สามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ 800 คน พร้อมที่จะเป็นผู้ผลิตหากวัตถุดิบเพียงพอ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 นายอนุทินชาญวีระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ยืนยันว่ายาต้านเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่รัฐบาลจีนได้บริจาคให้แก่ประเทศไทย ได้ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ยังนอกจากนี้ยังมีการสั่งซื้อยาต้านจากจีนเพิ่มขึ้นอีกด้วย และเมื่อในวันที่ 6 มีนาคม 2563 นายแพทย์วิทูล ด่านวิบูลย์ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ได้เผยว่าองค์การเภสัชกรรมได้ร่วมมือกับกรมควบคุมโรค ให้มีการสำรองยาดังกล่าวจำนวน 40,000 เม็ด สามารถใช้กับผู้ป่วยได้ถึง 800 คน พร้อมยืนยันว่าประเทศไทยมีประสิทธิภาพ และพื้นที่ที่จะผลิตยาดังกล่าว ได้ตามมาตรฐาน GMP หากวัตถุดิบเพียงพอค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานการจัดการสาธารณภัยนะคะก็คือ 1. ให้ส่วนราชการและหน่วยงานอื่นของรัฐดำเนินการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และหากมีความจำเป็นให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆดำเนินการกำหนดมาตรการเป็นการภายในต่อไปค่ะ ข้อ 2 ให้หน่วยงานหรือราชการอื่นๆระงับหรือการเลื่อนการเดินทางไปศึกษาดูงาน อบรมหลักสูตรหรือประชุมในประเทศที่มีการระบาด ของโรค ไวรัสโคโรนาและประเทศเฝ้าระวังตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ 3. จัดให้มีศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากโรคไวรัสโคโรนา ขึ้นณทำเนียบรัฐบาลเพื่อบูรณาการข้อมูลจากทุกส่วนราชการ 4. มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ดำเนินการป้องกันการกักตุนและควบคุมราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเช่นหน้ากากอนามัยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือ เจลฆ่าเชื้ออย่างเคร่งครัดโดยควบคุมถึงช่องการทางการขายสินค้าออนไลน์ค่ะ ราชการและหน่วยงานอื่นของรัฐ ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการภาคเอกชนให้หลีกเลี่ยงหรือเลื่อนการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของประชาชนจำนวนมากหรือและอาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส อย่างเช่นการแข่งขันกีฬาการจัดคอนเสิร์ตค่ะ
ภาพรวมประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษา ได้ความรู้ต่างๆที่ได้จากการค้นคว้าต่างๆ เช่น ที่มาเชื้อไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ และมีการติดต่อแพร่กระจายทางใด จนหาวิธีแนวทางป้องกัน เบื้องต้นไม่ให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น เนื่องจากทางรัฐบาลของแต่ละประเทศ มีมาตรการที่เคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และความปลอดภัยของ ประเทศ และตัวอย่างของการป้องกันโรค Covid-19 เบื้องต้นได้ด้วยตัวเองและยังสามารถช่วยให้คนรอบข้าง หรือคนในครอบครัวปลอดภัยขึ้นไปอีกด้วยค่ะ